เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับสไปโนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Minecraft นะครับ part ที่สองแล้วนะครับ ซึ่ง part นี้ผมกะว่านะครับผมก็จะไปลงเหมืองนะครับ ซึ่ง หลังจาก part แรกนะครับที่ผมอัดไปนะครับ ผมก็ได้มาเคลียร์พื้นที่นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตัดต้นไม้แถวนี้นะครับเพราะมันรกมากแล้วแล้วก็ได้ถางหญ้าออกไปนะครับจำนวนหนึ่งนะครับ ก็คือไม่ได้เคลียร์เยอะมากนะครับ แล้วก็ ตกแต่งตรงนี้นิดหน่อยครับ ก็คือติดประตูแล้วนะครับ แล้วก็นี่เหยียบกล่องมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ของขามาตรงนี้นะครับ ซึ่ง part นี้ผมอยากได้พวกเหล็กหรืออยากได้เพชรครับที่ขุดหรืออะไรก่อนนะครับ ซึ่ง ผมก็จะมาสำรวจเหมืองนะครับ ซึ่งเนี่ยระหว่างที่ผมเนี่ยผมก็จะมาเจอเหมืองอยู่ข้างบ้านนะครับ ซึ่ง ผมก็รู้นะว่ามันเหมืองใหญ่เหมืองเล็กนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันก่อนนะครับ เออ นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะปักทอสก่อนนะอุ้ย creeper เฮ้ยมันมีซอมบี้จิ๋ว creeper สองตัวด้วย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย คือไม่ใช่อะไรนะคือผมผม คือมันมันตีโดนยากมากเลยผมก็ไม่รู้เป็นอะไร เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันไม่ตายสักทีอ่ะ คลิปแรกก็บันเทิงแล้วครับโอ้โห creeper ตายแล้วเป็นหลุมอีก โอ้เจริญอ๋อ เดี๋ยวถ้ามันอยู่ตรงไหนอ่ะผมหลงทิศอีกแล้วคุณผู้ชมนี่ไง ทำไมผมหลงทิศง่ายขนาดนี้เนี่ย เห็นตอนแรกผมเห็นสองตัวนะ อุ้ย ไม่ใช่สองสามเลยอ่ะ โอ้สวยจริงๆ อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยอุ้ยเกลือครับโอ้โห เรียกว่ามือโปรนิดนึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอกินอาหารก่อน นี่นี่ตาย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 ซะเจ้าซอมบี้ ทำไมมันตายช้าขนาดนี้ เดี๋ยวอันดับแรกเราขออนุญาต โอ้ยผมผมผมขอให้ไม่คาบแบบนี้ได้ปะ เออ นี่มันเป็นแบบเทคนิคนึงนะครับ เหมือนถ้ำถ้ำนี้มันจะไม่ยาวเท่าไหร่เราขอเข้ามาปักทอสก่อนนะเหมือนถ้ำนี้จะไม่ค่อยมีอะไรนะครับอืมเดี๋ยวผมก็จะน่าจะต้องขุดแร่แร่นี้ก่อนนะครับเออแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถ้ำต่อไปกันเลยเพราะว่าเหมือนเหมือนถ้ำนี้มันก็เล็กนิดเดียวอ่ะเออเดี๋ยวเราก็จะขุดถ่านขุดอะไรไปให้หมดนะครับ ซึ่งอันนี้ผมกะว่าผมจะมาหาเหล็กนะครับอืมหาพวกแร่นะครับต่างๆนะครับไม่ใช่แค่เหล็กนะครับ เอออาจจะเจอเพชรหรืออะไรด้วยนะครับเออ แต่ผมก็จะพยายามหานะสำรวจสำรวจสำรวจทั้งหมดนะครับถ้ำถ้ำที่มันมีแถวๆนี้นะเออให้มันหมดเลย เพราะว่าเราจะได้รู้นะครับว่ามันมีอะไรบ้างเออ ซึ่งอันดับแรกเราก็ต้องขุดถ่านนะครับไปให้หมดเพราะว่า ช่วงแรกนะครับอืมถ่านแม่งมันสำคัญมากอ่ะเออ ซึ่งนะครับก็ขุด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 อืมเพราะเราเป็นคนเอาถ่านครับเฮ้ย เราไม่ใช่คนไม่เอาถ่าน <laughs> โอ้มุกนี้คลาสสิกใครเล่นไหมครับมันก็ต้องเล่นนะเออ ขุดไปนะครับอืม ซึ่ง อ่านี้ผมก็อยากได้พวกเหล็กมาทำเป็นอุปกรณ์เหล็กนะครับแล้วก็ทำเป็นเกราะนะครับเออ ซึ่งก็รู้สึกว่า ผมยังไม่ได้เจอเลยนะเหล็กเออตั้งแต่ลงเหมืองตอนนั้นครับ ที่ลงเหมืองตอนนั้นก็ยังไม่เจอนะครับเหล็กที่ผมใช้ทับที่ขุดนี้ก็เป็นเหล็กมาจาก เอ็น พี ซี นะครับผมก็ไม่รู้ว่า เวอร์ชันใหม่นี่คือเหล็กมันหายากขึ้นหรืออะไรนะเออ ว่าจะถ่านเยอะมากเลยครับอืมเดี๋ยวผมขอตัวขุดทั้งหมดก่อนนะครับ เอาละครับหลังจากที่เรามาหมู่บ้านนะครับเดี๋ยว ผมก็ขอโอกาสนี้นะครับเพื่อปักไฟรอบหมู่บ้านก่อนนะครับเออเพื่อไม่ให้แบบ เราชาวบ้าน เอ็น พี ซี นะครับกลายร่างเป็นซอมบี้นะครับเออ เราขอใช้โอกาสนี้นะครับเพื่อมาปักท้อนนะครับให้มัน ให้แถวนี้มันสว่างสว่างหน่อยครับเออ น่าจะ ประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะเออ เดี๋ยวเนี่ย ตรงตรงนี้เนี่ยเออให้มันสว่างให้หมดเลย ปา ปา อ่า น่าจะประมาณนี้น่าจะได้แล้วนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนอนก่อน พวกเราจะได้ลงเหมืองกันเลยนะครับ ว้า นี่ เผาไหม้ไปให้หมด นายนะ นี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปเหมืองนี้กันเลยนะครับไปสำรวจ เหมืองนี้นะครับอืมว่ามันมีอะไรบ้าง เพื่อเราจะ ได้พวกแร่พวกอะไรนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรา ขอสำรวจที่มันใกล้ๆก่อนนะครับเออ แบบข้างบนเนี่ย ขอปักไฟนะครับเพื่อความสว่าง สวัย เออ มันไม่มืดนะครับในเมือง ไม่มีแมวด้วย เจ้าเหมียว มีถ่านมีอะไรนะครับอืมพวก น้อยนะครับ แต่เราก็ยังยังไม่ขุดนะครับพวกนี้ เออ พวกถ่านพวกไอ้อันเนี้ย เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างตรงนี้กันเลยดีกว่าครับ สำรวจตรงนี้ เหมือนตรงนี้จะ ไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับ ไม่ คือมันไม่มีอะไรเลยเหรอ เฮ้ยมันไออันนี้มันคืออะไรวะ ตรงนี้ก็มีหินย้อยนะครับ โอ้ ก็ลามมาตรงเดิมอ่ะ ดูดีนายมีมีมีแต่ถ่านจริงเหรอ คือทำไมถ้ำถ้ำนี้มันเล็กจังอ่ะ เออ ถ้ำมันโคตรเล็กเลย ป้าป้าเดี๋ยวเรามาสำรวจตรงนี้นะ อุ้ยมี creeper อุ้ยตุ่ม อุ้ยเมื่อกี้ รู้สึกมันถ้าเกิดไอ้สเกลมันยิงอันนี้จะได้แผ่นดินใช่ไหมเออ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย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  ขอกินก่อนขอขอลุกก่อนขอลุกก่อน อุ้ยเกือบตาย คุณผู้ชม โอ้ย เออเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นตกไปตกไป จะตายจะตายจะตาย ตายแล้ว โอ้เกือบเกือบ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขอตั้งสติปั๊บขอตั้งสติปั๊บ โอ้ โอ้ยมีมีเกาะอย่างนี้แย่อย่างนี้ แย่สุดเลยอ่ะเวอร์ชันนี้มันเพชรไหมเอ้ยขนาดเหล็กยังหายากเลยอ่ะ สงสัยแล้วต้องใช้ ใช้วิธี อันนี้หน่อยนะครับ ก็จะเป็น Iron Golem นะครับ ซึ่งเราก็จะเป็นนี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ คือทารุณนิดหน่อยนะครับ อ่าภาพนะครับ เพื่อเป็นการใช้เหล็กนะครับ หลังจากเราสังหาร Iron Golem ได้แล้วนะครับ เราก็จะได้เหล็กอู้ ซึ่ง เหล็กนะครับ อันดับแรกขอ อุ้ยมันมีมันมีแค่อันนี้เอง งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปบ้านก่อนครับ เพื่อไปเอา เหล็กที่เหลือนะมาทำเป็นชุดเกราะได้นะครับ ก็เอาเลยครับ แล้วก็เรามาถึงบ้านแล้วนะครับ เราก็จะเอาเหล็กที่เหลือนะครับ มาทำเป็น เกราะเอ้ยมันโอ้โหไม่พอว่ะ ขาดอีกสองอันนะมันทำกางเกงก็ไม่พอ ดูท่ามันน่าจะได้แต่หมวกอะ หมวกจะเดี๋ยวเราจะเอาหมวกก่อนนะครับโอ้โห สรุปมาบ้านเราก็ไม่ได้อะไรเออคือผมกะพลาดไง เออกลับมาบ้านก็ได้แค่หมวกอ่ะเออไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปใหม่นะครับ ก็มานะครับ หลังจากที่เรากลับมาได้หมวกนะครับใบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมา เหมืองนี้ต่อนะครับเออสำรวจเหมืองนี้ต่อนะครับว่ามีอะไร โอ้โหตกรัวๆเลยตึกไม่พักเลยอ่ะ ไอ ทำไมมันอย่างนี้นี่ฮะเฮ้ยนี่ไงครับเหล็กเราเจอละ ขอขุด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  ขุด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  อุ้ย อุ้ยมี มี skeleton อยู่ตรงนี้แหละ skeleton ตายผมจำไม่ได้ใช่ตัวที่เราสู้กับเราหรือเปล่า เหมือนเหมืองนี้จะมีไม่มีอะไรหรือเปล่านะ ทำไมรู้สึกเหมือนเราเดินสำรวจจนหมดแล้วอะ ไม่มีอะไรเหมือนมีเหล็กให้เราสองก้อน มีแค่นี้นี่นะ เฮ้ยผมถามจริง เมื่อกี้สู้กับ monster สู้กับอะไรแทบตายอุ้ย แต่มีแค่เนี้ย โอเคครับถ้ามีแค่นี้เนี่ยงั้นเดี๋ยวผมก็จะ ขอถ่านไปพวกนี้ไปนิดหน่อยนะครับเออเพราะว่าถ่านพวกที่เหลือก็ไม่ใช่แล้วนะเออ เรา เราเอาถ่านไปเยอะแล้วอ่ะนะ เออเราก็อยากได้เหล็กอยากได้อะไรบ้างอะแก แต่คือมันไม่มีไงเออ มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้ copper ก็ทำชุดเกราะไม่ได้อะเออ ทำได้วะเออแต่มันทำได้ก็มันก็ไม่ดีเท่าเหล็กอะ อืมเดี๋ยวผมมันมีเมืองเมืองอยู่ข้างๆ เอ็น พี ซี อีกนะครับเออเดี๋ยวเราจะไปเมืองนั้นกันนะครับ เจอกันหน้าเมืองนะครับ ก็เอาละครับเราก็มาอีกเมืองหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่ง เมืองนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันมีจะมีอะไรบ้าง อุ้ยซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ เออผมรู้แล้วว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยโดนเว้ยคือผมแบบ คืออันนี้มันใหญ่เกินไปไงเออคือมันไม่เหมาะกับผมอะ โอ้ยผมไม่โดดตีแล้วเออ โดดตีแล้วมัน เหมือนไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะเออ เฮ้ยเฮ้ยมีซอมบี้เหรอเฮ้ยดาบเราจะพังว่ะ แล้วก็ตีกระโดด บอกว่าจะไม่โดด เฮ้ย ดาบพังดาบพังดาบพังใจเย็นนาย ดาบพัง ขอแค่มาคราฟดาบ เล่มใหม่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราไปตี iron golem เอาเหล็กเอาเหล็กดีกว่าเออ นี่เหมือนผมผมเห็น iron golem อยู่นะเออ เราตี iron golem เอามาทำดาบเหล็กดีกว่า ไหนเหล็กก็ขาดแล้วขอขอ สังเวยอีกสักตัวแล้วกันเฮ้ยเหมือนรู้ว่าว่ารู้ว่าว่าเราจะสังเวยหายไปเฉยเลยนาย เอ๊ะตรงไหนนะเหมือนผมเห็นอยู่แถวเนี้ย แต่จริงๆ iron golem ไม่น่าจะออกไป ว้าวหรือ หรือตกหลุมวะ เฮ้ย ก็ไม่มีอะไรอะ เฮ้ยไม่เห็นแล้วอ่ะ เมื่อกี้ยังเห็นแถวนี้อยู่เลย ก่อนเราจะไปเหมืองอ่ะ เออหายแล้ว เออหายเฉยเลย ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับเราก็ ถือว่าอันนี้นะถือว่า ดวงยังไม่แคล้วคลาดนะเออนั่นก็เลยอุ้ย อะไรเนี่ย ผมปักเลยเนี่ย ปักเยอะจัง ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร แค่นี้เราก็จะ แค่นี้ก็แค่นี้ครับเราก็จะลงเหมืองไปอย่างนี้แหละ หาหินก็ได้ ปาบ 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 ปะ เฮ้ยทอสจะหมด ขออนุญาตครับทอสเพิ่ม นี่มีสี่สิบหกอันละ อุ้ย อุ้ย ตกใจหมดเลย เฮ้ยตรงนี้มัน monster เกิดป่าวะ เป็นนะครับเราก็ปักปักไปเรื่อยๆกัน ปาบ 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 คือไม่ให้ monster เกิดครับเราก็ ขยายอาณาเขตนะครับเออปาบ ปาบ ปาบขยายมั่วตอนเนี้ย อืมไม่มีอะไร เหล็กน้อยจริง เออ อี พี นี้เหล็กจะครบตัวปะเนี่ย โอ้ เหล็กจะทั้งตัวปะเนี่ย อี พี นี้จะสำเร็จไหมเอ่ย อ่า อ่า อ่าโอ้มีสะพานเดี๋ยวผมขออนุญาตสำรวจไปเรื่อยก่อนนะครับอืมหลังจากที่ผมสำรวจฝั่งนู้นมาแล้วนะครับคือผมบอกได้เลยว่า คือมันไม่มีอะไรเลยอ่ะเออ เดี๋ยวเราก็จะมาลองสำรวจฝั่งนี้นะครับดูว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมไหม อืม ตรงนี้หวังว่าจะมีนะ คือเหมืองตั้งใหญ่อ่ะคือมันไม่มีอะไรเลย ไม่ใช่ปะ มันจะเป็นเหมือง ลงไปอีกปะเนี่ยเออ น่าจะใช่นะผมไม่รู้เหมือนกันมีอะไรใต้น้ำปะ เดี๋ยวเราจะลอง ขุด ตรงนี้นะครับเพื่อให้น้ำมันหย่อนไปนะครับเออ เพื่อให้เราสามารถลงไปได้นะครับ ไป นี่ขุดหน่อย เติมสักหน่อยนึง ครับเออ จะ ขออนุญาตกดอุ้ย creeper แสงเมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้เนี่ย เออ เฮ้ยเดี๋ยวขออนุญาตกินขนมปัง เพิ่มพลัง เดี๋ยวเราก็จะกดชิปนะครับเพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับ ป้า ป้าป้าป้า ป้าป้า ป้าป้า ป้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย มีสเกลอ่ะ ตาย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 สักทีดิ ตายช้ามากเลย skeleton เนี่ย มีเหล็กเจอเหล็กแล้วนะครับเจอเหล็ก เออ เดี๋ยวเราก็จะขุดเหล็กตรงนี้นะครับไป โอ้มีเฮ้ยมีมีเพิ่มอยู่ เฮ้ยมีแค่นี้เองเหรอ เฮ้ย What the fuck นี่คือการลงเหมืองนี่คือแบบ เป็นผมจะ โชคร้ายที่สุดใน เกม Minecraft เนี่ย คือมันไม่มีอะไรอ่ะคือมันไม่มีอะไรจริงๆเลยอ่ะ เออ หรือเพราะเราเราไม่ได้ลงไปลึกว่ะ ผมก็ลงลึกอยู่นะ ผมไม่ใช่ไม่ลึก เออ ถ้ามันก็ต้องใหญ่ ไม่มีอะไรจริงว่ะ เออเนาะ มีปะ เฮ้ย ขอพักหน่อย เดี๋ยวผมน่าจะขุดไปเรื่อยๆก่อนนะครับเออสำหรับพัดอะ เพื่อเพื่อเพื่อหาแร่นะเออ เอาละครับก็หลังจากที่เราไปหามานะครับเราก็ได้เหล็กมานิดหน่อยนะครับซึ่ง คือมัน ยังไม่พอนะครับเออแล้วแบบเนี้ยก็ทำก่อนหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งนี่เราก็ได้แค่ก่อนนี้ไปก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็ว่าผมจะเปลี่ยนแผนแล้วผมจะมา ขุดที่บ้านแทนครับคือขุดขุดดิ่งลงไปเลยอะครับเออ เพื่อ หาดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะเออคือมันจะได้เป็นเหมืองในบ้านด้วยแหละเออตรงๆเลย ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะ ขุดตรงนี้ไปเลยนะครับเออ ผมขออนุญาตขุดตรงนี้นะครับ ขุดแบบเป็นทางยาวไปเลยนะครับ ก็เอาละครับหลังจากที่ผมขุดมานะครับ ผมก็เหมือนผมเจอเหมืองใต้บ้านนะครับ อืม ซึ่งอันนี้ผมว่าผมก็น่าจะต้องสำรวจนะครับ ซึ่ง เอาละครับสำหรับวันนี้นะครับ คือเป้าหมายของเรานะครับ ในการลงเหมืองหาเหล็กมาทำชุดเกราะนะครับ มาทำวันนี้นะครับ ก็คือไปสำรวจเหมืองที่บริเวณบ้านนะครับ ซึ่งสำหรับอันนี้นะครับ ผมก็ได้ของมานะครับ เพื่อครับเกราะเหล็กนะครับ เพื่อเต็มตัวแล้วนะครับ เออ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะไปหาคนเหมืองมาอันนี้หน่อยนะครับ เออ หาแร่นิดหน่อยนะครับ อันนี้เพราะว่าผมเจอเหมืองเหมืองอันนี้นะครับ เดี๋ยว part ต่อไป ก็รอติดตามนะว่าเราจะทำอะไรกันนะครับสำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ